นี้ไม่แน่ใจว่าช่วยไหม ตะขาบ ตะขาบห้าตัว เอาตัวผู้นะ เอาตัวยาวๆสักคืนอ่ะพี่ตีเลยห้าตัว แล้วก็เคี้ยวทีเดียวเลยห้าตัว หรืออมมันก็ได้ อมให้ละลายห้าตัว หายพี่ หาย น่าจะหายไปจากโลกแล้ว
เออ
<laughs> จะรอตะขาบห้าตัว มันมีสเปรย์พ่นคอของตะขาบห้าตัว แต่ตัวนั้นก็โอเคอยู่นะ เคยซื้อมาใช้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดตระกูลพ่นน่ะ คาเมโลซานนี่อร่อยสุด <laughs> ไม่ไม่ไม่ รักษาหายไม่หายนี่ไม่รู้นะ แต่รสชาติอร่อยสุด
อ่ะ โธ่ ไปสร้าง damage ไหม
เจ็บคอ นะ
ไอเนี่ยไอเกาะเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
<laughs>
อีกแล้วเหรอ ไม่เอานะ คือผมอะ
อุ้ยเหี้ยดีแล้วไม่ไป
หนึ่งโอ้โหสองตี โอ้โหทำไมมันเยอะอย่างนั้น โอ้โห มีคนเลี้ยวกลับด้วย
นะ
พี่เชาไปไหนอะพี่เชารัดยาวเลยเหรอ
ไม่ยาวนี่มาเนี่ย
ผมมาขวา บ้านขวา ติดอาวุธ แล้วผมจะวิ่งออกถนน เพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์เจอรถมากกว่า ถ้ามาทางนี้ เอ้ย มีคนล่อนพ้นว่ะพี่ ล่อนไปที่ที่พี่ mark อะ นู่นอะไป มีไปที่ที่พี่ mark หนึ่งตีอะ คนไปฝั่งโน้นอะ
เพื่อนใช่ไหมเนี่ย
โอ้ อาวุธชิ้นแรกที่หยิบได้ แม่เจ้า
อืม
ซีโฟร์
มันคือ
โอ้ยได้คูณหกแล้วด้วย สบายเลยทีนี้ ผมได้คูณหกแล้วแหละ
เอ เค เจ้าเก่า
พี่เชาอยากได้คูณหกเปล่า
แล้ว
อยากได้ไหมล่ะ อยากอยากได้มีข้อแม้นะ
หาอะไรไปแลกอีกอะ
อ่ะพี่ดาวไว้ผมรอบนึง <laughs> มันเขียนว่าช่วยเพื่อนที่ถูกน็อกหนึ่งคนได้คูณหก <laughs> พี่ต้องดาวรอบนึงอะ แล้วเดี๋ยวค่อยผ่อนต่อ <laughs> ของพี่ได้อะไรอะเปิดเปิดแผนที่ขึ้นมาดูดิจะได้อะไร อาจจะได้ของดีเหมือนคูณหก
ใช้ระเบิดใช้ระเบิดฟันสามครั้งได้คูณหก
เออ นั่นนะ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องดีอยู่ แล้วก็ได้แล้วนั่นนะ <laughs> เก็บระเบิดควันสามลูกเอง
ใช้ใช้
เออ นั่นน่ะ เก็บระเบิดควันสามลูกไง เอามาใช้ พี่ต้องมีระเบิดควันสามลูก ไปปาเลย
Five minutes later.
ผมจะไม่เจอเอดเลยวะ
อีกแล้ว
จริงๆ ไม่เจอเลยเนี่ย วิ่งไม่เจอเอดเลยเนี่ย เอ่อ พี่เอาเก็บเสียง อีกอันหนึ่งอะ
สองอันเลยก็ได้
เออใช่มันใส่ได้มัน เอ อาร์ ทั้งคู่ คูณหกได้แล้วเหรอ
อย่าง
ดาวก่อนหนึ่งครั้ง <laughs> ดาวซะ ดาวด้วยตัวเองซะหนึ่งครั้ง <laughs> เดี๋ยวผมดึงพี่จะได้คูณหก เรื่องยาแหละแต่ว่าถ้าพี่ไม่งั้นพี่ก็เอาระเบิดควันสามลูก มียัง
ได้สองลูกแล้ว
อีกลูกหนึ่งต้องหาใช่ไหม ผมไม่มีติดตัวมาเลย
ไปละ
ได้แล้วล่ะโอเคได้แล้วก็ปาเลยเราต้องหารถนะเพราะว่า วงอย่างเฮี้ยเลย <laughs> แยกย้ายหารถ ทุกคนวิ่งแยกย้ายไปตามถนน <laughs> คนละทิศคนละทาง
เบอร์สามได้รถแล้วไม่รู้รถสี่หรือเปล่า
โอ้โหดูมอนทรายิงกันไปยิงกันมา แล้วมันลงหน้าผมด้วย <laughs> เพื่อนได้รถได้มา
อ้าวเพื่อนให้กูขับ
แล้วผมวิ่งกลับละ โอ้ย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 
เอา เอาเดี๋ยว ดีไม่ม้วนสักรอบก่อน
<laughs> ใช่ ไปเลนโพไหมพี่
ได้นะ
กลางวงกันนะ
ถ้าน้ำมันพอ
อ๋อเนี่ยถ้าเลนโปอยู่นี่ ต้องข้ามน้ำไหมอ๋อไม่ต้องถ้าตรงมาทางนั้นมีน้ำอยู่อันเดียว ถ้าเอาของเบอร์สี่ก็อยู่ตรงนี้แต่ถ้าจะเอาเลนโปก็อยู่กลางวง
โอ้โหเป็นไง
เอาตรงนี้กันก็ได้
<laughs>
<laughs> ได้ฮิวก่อน เอาตรงนี้กันเอาตรงนี้กัน โอ้ยวงถึงดากพอดีเลย วงไปไหนเลนโปปะโอ้วงไปเลนโปจริงด้วย
เลนโปไม่รู้อ่ะเลนกูแตกแล้ว <laughs> เพื่อนบอก
แตกแล้ว เฮ้ยยานี่วิ่งตั้งนานเลยอันแรกยาอันแรก <laughs> ยาอันแรกวิ่งตั้งนานยาอันแรกอยู่เลย
กูได้คูณหกละ ไป
รถมามีรถมารถไฟฟ้า ลาก่อน <laughs> ที่ตั้งกว้างมึงมาทิ่มหน้ากู <laughs> ท้อใจ ปาระเบิดไปเลย เอนั่นแหละ โอ้โห
โอ้โห
ปาระเบิดจริงด้วย แล้วพวกเดียวกันด้วยระเบิด <laughs> พี่ไปดูด้วยนะมันเก็บบูชิปผมไปยัง แล้วไปดึงใกล้ โอ้โหจะให้ดึงใกล้ๆก็ไม่ได้ มีแต่เสียงปืน
จิ้มสิไอ
ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงไหน
เอาตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้อยู่นี่ซ้ายมือ เย้ ไม่รู้มีคนหรือเปล่า นี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้สีฟ้า
จอดรถขวางตัวเองเหี้ย
ปาควันก่อนปาควันก่อนแล้วก็ไปดึงปาควันก่อนแล้วก็ดึง ระเบิดรถยางแตกเลย ยอดเขายอดเขามันอยู่ยอด หรือว่าไปที่อื่นก็ได้พี่ แต่ถ้าพี่มีควันนะพี่สามารถปาปาควันได้ นี่ดึงด้านนี้ เพื่อนน็อกเฉย
กูมองไม่เห็น
อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง ต้องไปหันหลังให้ศัตรูอ่ะ แล้วผมกดอยู่ที่หน้าจอ ไม่ไหวอ่ะ เอาบูชิเพื่อนแล้วไปดึงที่อื่นดีกว่ามั้ง เมื่อกี้ถูกแล้วนั่นแหละนั่นแหละ ติดเหล็ก อยู่ก่อนไหม โอ้แล้วเพื่อนไปแตกตรงโน้น ยอดยอดก็ไม่เห็นละ โอ้ยเลือดจะหมดเลือดจะหมด
A few moments later.
ยาไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว
ยา
มีแต่ยาเม็ดยาน้ำนั่นแหละ
ยื้อต่อไป ขึ้นรถดิ เพื่อนไปขึ้นรถอ่ะเพื่อนวิ่งวนอยู่ ปีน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  ไม่ทันละ เตรียมตัวบอกลาเพื่อน โอ้โหแล้วอ้อม น้ำ น้ำ ไม่ได้น้ำ ต้องไปทางนั้นแหละต้องตรงไปทางนี้แหละ เออ
อ่าเรียบร้อยตาย
เพื่อนขับต่อ เพื่อนไม่ต้องดึง ไม่มียาแล้ว อ๋อมันมาฮิวให้ดูเฉยๆพี่ไม่มีอะไร
แล้วก็เก็บบูชิปเข้าไป
พี่ทิ้งบูชิปให้มันดิ โอ้มันเก็บละ
อ้าว
แล้วบูชิปพี่อะ เออพี่
มึงปล่อยให้กูตายมึงเก็บบูชิปกูไปดีกว่า
เออเก็บบูชิปไปเพื่อนนะเพื่อนร้อยตายอยู่ร้อยตายอยู่ โอเคตายละ มึงอย่าพีชีพดิ มึงเก็บบูชีพไปเพื่อนเรียบร้อยเพื่อนพีชีพแล้ว
อ้าว ไม่มีใครเล่นกับกูใช่ไหม
<laughs> เพื่อนอย่าพีชีพดิ ดูเต้นโชว์ด้วย โอเคโอเคโอเคพีชีพก็พีชีพ <laughs>